มังกรหน่อย
ขอเอามังกรหน่อยดีนะ
เออไม่กลัว
เอาเป็ดดีกว่ามันมีเป็ดนะลูกเอาเป็ดไหมคะ อัญญาเอาเป็ดไหมคะ มีเป็ดนะคะ
อุ๊ยมังกรหรือเปล่าดูสิ
เป็ดน่ารัก
มาแล้ว
ว่าแล้วอ่ะจะอ้าปาก
อ้าปากเลย อาญาติกันเนี่ยนะสองคน
พอพี่เอามังกรแล้ว
ปากไม่หยุด
ว้า
เธอต้องถ่าย
อาปากไม่หยุด
วันหลังต้องถ่ายคลิปตอนเนี้ยไลฟ์
ว้
อ๋อ
อะ
า
เบื้องหลังว่า
ไม่ไม่ไม่เขาสามารถดูย้อนหลังได้
รู้แต่หมายถึงว่าถ่าย อ้าปากอย่างนี้สอนเนี่ยพี่น้องก็สอนแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะ
หน้าปากอย่างนี้
น้องพีแบ่งน้องบ้างสิ
น้องพี่น้องพี่แบบมาเห็นแต่หนูไม่ได้ลูกมันต้องเห็นผู้ใหญ่ด้วย
อย่างนี้ อ่า
อ๋อต้องอ้าอย่างนี้เนาะอ๋อ
ต้องกินน้ำ
เออต้องกินน้ำ
ค่ะ
ส่งมังกรให้เราพี่อีกได้ไหมคร
รอรอมังกร
รอรอมังกร
ับ
รอแบบมีความหวัง
จือยาด้วยส่งมังกรให้เราพี่อีกได้ไหมครับจือยาด้วย
ดูอัญญาด้วยมีเป็ดด้วยนะบอกสิ ส่งอัญญาได้ไหมคะเออพอพูดอยากส่งอัญญา
ทุกคน
อุ้ยปลาหมึก
ปิ๊กปิ๊ก ไอ้อยู่ก็หอบพี่อายา
ว้า เดือนยา ที่รักเธอเอาหน้าเธอมาแล้วเรา
แลบลิ้นแล้วแลบลิ้น
ขอพี่เอาเราได้ไหมแล้วพี่เอามาก่อน ไอ้แล้วพี่อยากได้มา
อ๋อนี่ลุงต้องยืน
อัน
โอ้
ก่อน
นี้ยืนอยู่ข้างหลังด้วย
ยหัววิ่งวิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันร่วงลูก
น้องพีครับ
น้องพีน้องพีน้องพีไม่ได้ครับลูก
โอ้ยตายแล้วลูกฉันมัน
ขอพี่เอามาก่อนได้ไหมครับ
ได้ลูกแต่หนูก็ต้องกันดีๆก่อนนะครับลูกมาแล้วนี่ไง อุ้ยนี่ไงเป็ด นี่เห็นไหมมีเป็ดด้วยอัญญาแล้ว เนาะโอ้โหมาใหญ่เลยอ่ะ ขอบคุณนะคะบอกที่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับด้วยสิลูก
อยากขอเอา
อะไรนะ อัญญาขอ
เป็ดอยากขอเอามาก่อน
รอ
อ๋อ
อายา
ก่อน
มังกรหรือเป็ดเมื่อกี้เราได้ยินว่าเป็ดนะ
อยากขอเอามาก่อนอายา
ขอบคุณนะคะขอโอขอบคุณมากเลยสองอ้า
โอ้ทำมือด้วยทำมือด้วย
เอามังกรหน่อยครับ
อัญญา
มีปัญญาทำมืออย่างนี้ด้วยนะ
เอา เอามังกรไม่ใช่เอาเป็ดครั
อ้าวมีเป็ดนะคุณคุณพลอยพลอยเลยอ่ะ
บ ขอพี่ ขอพี่เอามังกรได้ไหมครับ
หนูต้องถอยหลังนิดนึงหนูต้องถอยหลังนิดนึงครับ
หนูต้องถอยหลังหน่อยลูก
แล้วพี่เอามังกรได้ไหม
ไอวาเอาเป็ดค่ะไอวาขอเป็ดได้ไหมคะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะ
โอ
น้องพีนั่งดีๆเดี๋ยว้หล่น
ย โอ้โหตายแล้วคุณ
อ่ะพี่วานมายืนนี่ลูก
โหมีแต่เด็กเลย
คุณอะไรน่ะโอ้โห
เออมันมีแต่เด็กอะเดี๋ยวมันจะโดน
อะไรเอา
น้องพี่ต้องถอยหลังไปอีกลูก
โดนปิดนะลูก
ใช่แล้วลูกเดี๋ยวเราไม่ได้ดูเออเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูกยังไม่มา
ทำไมหนูต้องกลัวแบบลูกมันเป็นการ์ตูน
อยาก ขอเอามังกรเป็ดอายา
เอามังกรเป็ดด้วยนะโอเคทุกอ่ะ
อุ้ย
เอ๊ะ อันยา อ่า
ขอบคุณเลย
พอแล้วลูก
ขอบคุณทุกของขวัญเลยนะคะ บอกสิ
ให้เรามีบ้านเสียงยา
ขอปลาแทนแล้วกันนะ
อ่ะอันอัญญาอัญญาหลบให้พี่บ้าง
ขอปลาแทนแล้วกันนะพี่วาไม่ชอบมังกรเลย
ขอพี่ขอพี่ขอพี่ยาโมซาสลัด
เอาปลา
โมซาโซระมันไม่มีอะสิลูก
ไม่มีลูก
ขอพี่ยามังกรแทน
มันไม่มี
เออรอปลาได้ไหมคะ
อะไรอยากเอาพี่มังกรได้ไหมคะ
เอาพี่เป็ดอ๋อพี่วาอยากได้พี่เป็ด
อุ้ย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 
อุ้ยแมวเหมียว
ยืนสิจะได้มีพี่เป็ดอยู่ที่ตัวเรา
ไม่เอาไม่เอาได้ ไม่ไม่เอาอย่างนี้เอามาแล้วขอบคุณนะคะคุณ
พี่พูดไม่เพราะไง
เอ เอ็ม
ให้หนูมามาไลฟ์นะลูก
ถ้าเกิดว่าน้องผีพูดไม่พอทุกคนห้ามให้นะคะ
ใช่
เปิดไฟเสียยา
อ่ะโอเคแล้วอ่ะมาอีกแล้วขอบคุณครับด้วยลูก
ว้า
น้องพีขอบคุณครับ
อันยาชอบ
ว้า
ทำอย่างนี้ด้วยนะ ทำมืออย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ทำมือด้วย
มันมีนกด้วยอ่า
มีนกใช่มีนกด้วย
พี่น้องพี่ออกมาด้วยลูกแบ่งกัน เราออกมายืนไกลๆลูกเราอย่ายืนใกล้มาก
แบ่งกันจะได้มีสองตัวยืนยืนยืน
มันมีได้เป็ด
มันไม่มีเป็ดอยู่บนหัว
เอ้ยน่ารัก
เขามีเป็ดด้วยได้ไหมครับ
หัว
อุ้ยอัญญา
อุ้ยอัญญามาแล้ว
อันนี้ยปี
อ่านี่น้องพี
ขอบพี่น้องพี่
พี่น้องพี
ขอพี่เอาเป็ดได้ไหมครับเย้
โอ้นี่ค่ะคนนี้ค่ะเขาให้ ขอบคุณนะครับ
พี่เป็ดมายา
เป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบ
ครับ พี่เอาคิตตี้
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
ลูกฉันเล่นสนุกไปเลย
เป็นเหมือนเล่นสติกเกอร์
พี่เขาเสียตังค์นะลูกเบาๆหน่อย
อืม
ยืนดีๆ
เอามาแล้วเป็ด
โอ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยหัวมามิอุ้ย
แล้ว
แปะอายาแปะอายา เอามังกร
ไม่ได้ลูกมันต้องเห็นผู้ใหญ่ด้วยเดี๋ยวโดนแบน
มังกรเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเอามาแล้ว
อ่า
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับสวยๆสวยๆที่เอามือขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ
ทำตาจะยืดอยู่แล้วมึงครับ
ดีๆ เอามือขึ้นมาดีๆครับ
น้องพี่อย่าบังว่ามีเดี๋ยวโดนแบนช่อง
ลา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 
โอ้ยพูดอย่างรู้เรื่องไง
ขอพี่เอามังกรได้ไหมครับ พี่ที่เอา
อืมขอแต่มังกร
ที่ที่ไว้แล้วที่ที่เอาที่ที่ไว้แล้ว